อ่ะโอเคกันต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอมาเจอกับบังเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกมแมวนำโชคนะหรือว่า Lucky Neko นั่นเองนะก่อนอื่นก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังก่อนเลยนะวันนี้บังเริ่มต้นมากับทุนสามร้อยสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถตามกันมาได้นะวันนี้มีคนขอเกมนี้เข้ามานะก็เลยมาจัดให้นะอ่ะทุนสามร้อยขออนุญาตเปิดไปที่ bet สิบก่อนเลยนะเล่นตามช่วงเวลานะสำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม วี พี สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเกมเดียวกันเดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคโซชิมาก่อนสวยๆงามๆคูณสี่ดอกนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะเออเล่นตามช่วงเวลารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะแมวทองมาไหมเพื่อนแมวทองโอ้โหไม่มาไม่มาไม่เป็นไรครับก้อนใหญ่ก้อนโตจัดกันมาอีกแล้วนะได้มา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับรางวัล super mega นะเออมาเหลืออีกหกหมุนคูณสี่ไปเกมนี้ก็ถ้าเกิดมันคำนวณนี่ก็คำนวณดีนะคุณนะแต่เกมนี้ขึ้นชื่อนะเรื่องตัวคูณจังตังไม่จ่ายนะคุณนะแต่วันนี้ก็มาจ่ายอยู่นะเออตอนนี้กำไรก็ สองพัน แล้วนะเริ่มต้นกับทุนสามร้อยแล้วนั้นยังไม่ถึงสามนาทีเลยนะ scatter มาสองโอ้โหเรียบร้อย scatter สามตัวสี่ตัวนะเออเกมนี้ต้องเข้าสี่ตัวนะครับได้มาสองร้อยแปดสิบเข้าฟรีไปเรียบร้อยเออมาลุ้นกันนะว่าในฟรีจะคำนวณดีเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะข้างนอกก็คำนวณดีนะเออแป๊บๆก็สองพันแล้วทุกคนสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังด้วยนะอยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะทุนเท่าไหร่ bet ยังไงนะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะโอเคเก็บตัวคูณไปก่อนนะเพื่อนแมวทองต้องมามีวายช่องสามไม่ได้ใช้นะยังไงต่อเพื่อนเอออย่านิ่งนานสี่สิบสองมาต่อเก้าสิบหกใบพัดมาต่อครับก้อนใดก้อนโตในฟรีนะให้มาสองร้อยหกสิบหกตอนนี้คูณสิบหกนะครับเหลืออีกสามหมุนขอเน้นๆเต็มแผงเต็มจอเต็มคาราเบลสักหนึ่งทีที่เพื่อนและโกงไฟมาก่อนสองร้อยเจ็ดสิบต้มยำรวมมิตรมาต่อตัวอีช่องแรกได้ไหม ตัวช่องแรกมาสวยๆครับทุกคนสองพันหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยนะ ซูชิมาต่อ โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนสวยๆงามๆเลยนะ เจอคอมโบนี้เข้าไปนะ ได้มาหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เหลืออีกสองหมุนกับคูณสิบแปด โอเค คูณยี่สิบแล้วรอบสุดท้ายมาหน่อยเพื่อน ย้ายเสียเปล่า เออ ตัวคิวช่องสามมา ไม่มา โอ้โห scatter สามตัวเสียดายนะนะ ขาดอีกตัวเดียวเท่านั้น อ่ะสิบหมุนของเราได้มาสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อ่ะ ขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกัน ซื้อ free spin ได้นะครับ bet สิบก็เจ็ดร้อยเข้าฟรีเมื่อกี้ก็ถือได้กำไรอยู่นะ เออ ว่าไม่ได้เด้อ อ่ะ bet สี่สิบไป ตอนนี้กำไรอยู่ที่สี่พันสองนะ กดเองแล้วกัน ขอโทโบนะ ปั๊บ โอ้โห โอ้โห เออ กว่าจะมานะครับ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับ ดอกนี้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ โอ้โห โอ้โห ปล่อยว่าวสลายรอบเลยนะเพื่อนนะ ดอกนี้ได้มา หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะทุกคนนะ โอ้โห รางวัล super mega ดอกนี้ได้เยอะกว่าเข้าฟรีอีกนะ เข้า bet สี่สิบ นะทุกคนนะ โอ้โห ตอนนี้กำไรที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยนะครับ ขอ bet ร้อยสัก เอา bet ห้าสิบแล้วกัน ห้าสิบ ห้าสิบ สักแปดทีไป ปั๊บ ปั๊บ เออ แมวทองมาดอกนี้กับตัวคูณบึ้มบึ้มนะฮะ โอ้โห คูณสิบสอง ดอกนี้ หกพันนะทุกคนนะ ได้มา หกพันนะ รางวัล super mega นะ แมวทองจัดมาแบบบึ้มบึ้มเลยนะ ตอนนี้กำไรที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแล้วนะ ขออนุญาต bet ร้อยสักสามทีไปทุกคนไป เอาเศษออกนะ กำไรมาเน้นๆเลยนะครับ โอเค มาอยู่คูณหกไป สองพันสองร้อยยี่สิบนะครับ ใบพัดมาต่อขอสิบช่องสามได้ไหม ตามมาหน่อยเพื่อน โอ้โห ตามมาไม่ได้นะ ได้มาสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ สักสองร้อยจะถึงไหมวันนี้ สองเอ้ย สองหมื่นนะ โอ้โห จะกลับไปสองร้อยซะแล้วไง <laughs> ไป โอ้โห ดอกแรก ปั๊บ ไม่มาว่ะทุกคน ได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ ใครฟันก็สองหมื่นนะ เบ็ดยี่สิบ เอาเศษออกนะ ตัวเอมา เอาโอเคสำหรับวันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะ ตอนนี้ได้กำไรมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันนะ เออ ได้เท่านี้ก็พอใจแล้วนะ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม วี พี ก็สามารถคลิกลิงก์ได้คลิปได้เลยนะ เกมในการเล่นการลิงก์ได้คลิปได้เลย อยากให้บังรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ